เห็นบ่หน้าตาน่ากินบ่คะเรามาดูใกล้ๆกุ้งเป็นกุ้งน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะสลัดโลบ้านๆสลัดโรกุ้งนะคะ แม้มันมีผีข้างบ่อนพี่น้อง มีผีจะมากินด้วย นี่จิ้มน้ำจิ้มจ้ะ ธนาคารก็ทาหน้าก็อยากจะกิน หน่อยนะ
อืม
เก็บขึ้นมาแล้วฉันเพิ่งถูบ้าน ชิมด้วยแม่ขวัญ เออไม่ได้ยินเนี่ย จะชิมสลัดโลกับป้าไหม มีผีมากินอยู่ด้วยเนี่ย อันละคำไปเลย
มันหลวงอ่ะ
หาอะไร
มันล้วงลงไปแล้วมันร่วง
เนี่ยเอา นึกว่าไม่กินด้วยก็เลยทำน้อย ทำอีกก็ได้นะเหลืออยู่ อร่อยอ่ะพี่น้อง ขนาดลูกยังแย่งกินเบิ่งดู แซ่บพอดี น้ำจิ้ม ครบรส
กุ้งซื้อมาใหม่อ่ะ
นู่นในช่องฟรีซนะ
นอกนั้นหนูกินหมดไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวห่อมันใหม่ มันอย่างกินที่แรกโมนึกว่าจะกินน้ำ เนาะสดน้ำจิ้มเลยดูไข่ เออร์ลี่ไม่กินใช่ไหมเออร์ลี่อ่ะ
อืม
หรือเขากินดิอย่างอร่อยเลย มีข้าวหมูแดงเดี๋ยวป้ากำลังทำอยู่
ข้าวหมูแดง
แต่ไม่มีข้าว มีข้าวเจ้าได้จานเดียว ที่เหลือข้าวเหนียว เอาไหมห่อให้
อืม
เอาถาดผักมา แซ่บน้ำแม่บ่าย
เยบีจะทาหน้าทำไมตอนนี้วะ เขาจะมาถึงอันนั้นให้
เอาแผ่นแป้งไหมหรือว่าจะเอาแต่ผัก
มันต้องแช่เหรอ ช่างมัน
แผ่นแป้งอยู่ข้างหลังหนู ห่อเมื่อกี้บ่ได้ให้เบิ่งจานเลยพี่น้องฟ้าวหลาย เขาก็ลืมข้าวเอาแผ่นมาว่างแล้วค่ะ ห่อให้มันก่อนมันรออยู่ อะไรเรื่องงานมาห้าวมาแห้ว
ไปเที่ยวมานี่
เที่ยวไหน
ไปวอลเลย์บอลมาจะเล่น
ทำไมไม่บอกจะฝากซื้อปลั๊กไฟ
หนูก็
สาย iPad ป้าหมดมันขาด
เขียนไปบอกยายบีแล้วนี่บอกว่าไปเที่ยว เอออย่ามาทำหน้านั้น
พี่ขวัญไปเที่ยวกับไปวลาบู
มันก็เหมือนกันเขาไปเดินเล่นนะ
แหมกูจะตัดสรู้ได้มั้ง
เออ
มันรู้เหรอว่าวาลโวคืออะไร
ก็อันที่ไปไง
อีอ้วนมันไม่เอาแล้วมึ
มันไม่ได้เขียนบอกว่าไปวลาบูบอกว่าเขาจะไปเที่ยวกับเพื่อนแต่เขาไปหาทีหลังแค่นี้แม่แล้วหนูจะตัดสรู้เหรอว่ามันจะไปที่ไหน
ง เหรอ มันกลัวป้าใช้มันดิถ้ามันบอกป้าก็จะได้บอกว่าซื้อสาย
ที่นี่
iPad มาให้ป้าหน่อย
ไม่ได้มีกำลังภายในนะพี่ขวัญจะรู้ด้วยว่ามันไปไหน
เอา ม้วนอันนี้หลุดเอาใหม่ กูอีกตัวมันติดนิ้วแม่มา ไม่แน่นก็ไม่เป็นไรแล้วเนาะคนรอกินอยู่คนทำก็มือสั่นแล้ว มีลูกค้ารอ มันยังไม่แห้งไงมันต้องรอแห้งก่อนดิ โอ้ยเนาะ เอา หุบไปก่อนเดี๋ยวอันนี้มันทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนเอามาอีกแผ่นหนึ่งเอาอีกแผ่นหนึ่งราดน้ำมาให้ป้าหน่อยขวัญ มันทำได้อีกแผ่นหนึ่งพอดีเลย
แล้วแผ่นอยู่ไหน
อืม เออไม่เห็นนี่ละเออไม่ชิมสักคำเลยเออ
เอา มันจะมีอย่างนั้นอยู่เลยหนูไปกินอันร้านอาหารมา
อันนั้นอีกแล้วอันนั้นแล้วก็อันนี้
อุ้ยป้าขาดเลย
อุ้ยกูใช้มึงนี่เนาะ ไม่ใช้ซะเลยจะดีกว่าไหม
ขาดเลย
เดี๋ยวมันเฮ็ดมาก ลูกอีพินสี่ เบิดคำเบาเด้ จักคำก่อนค่อยห่อใหม่
อืมอะไรวะฉุนคอ
พริกสิอันนั้น หอม กินเข้าไปหัดกินผักบางเยดี
ไปกินข้าวร้านไหน
นื่อยวอยบูมัน
ร้านไทยนั่นเหรอ
อืม
อร่อยอยู่นะป้าชอบอยู่
หนูไปกินแล้วหนูก็ไปบ้านแม่ไปเอาผ้าไปซักแล้วก็กลับมาต่อมันซื้อผักให้เปล่า ซื้ออะไร
คำสุดท้าย
เขาไปเอา
หมดพอดี
แม่ก็กลับมาจากงานแล้ว ก็ไม่ได้
แม่แกเลิกงานแล้วนี่
เออแต่หนูก็ไม่ได้คุยกับแม่หรอกแล้วหนูก็ออกมาเห็นแม่ส่งดูกับแกมั้งว่าจะไปเที่ยวกับป้าหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ได้นะไม่ได้พูดอะไรก็ออกมาไง
นี่ชิ้นนี้ เที่ยวไหน
เขาดูเขาจะไปเที่ยวกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไง อืม
เขาดูในคอมเหรอ
อืม
เห็นเขาจะไปเรืออีกนี่
เออสงสัย
เพราะว่าป้ามึงอยากขับรถอย่างแรง
อืม สงสัยเขาจะไปแล้ว
เขาจะเอาเรือเขาจะเอารถไปเองถึงเขาจะจองเรือเขาก็จะเอารถไปเอง
ป้าไม่ไปเป็นเพื่อนเขาเหรอ
กูไม่เอาหรอกกูไปรถก็ได้กูไปรถบัสเลยไป โอ้ยมันแตกเนาะ
หนูบอกว่ามันแปลก นั่นแหละก็อันนั้นสงสัยเขาจะไปเที่ยวกันหรือเปล่า
เชิญนะคะ
แล้วแม่ก็บอกอาจจะเป็นมันได้งานอะไรแล้วนี่เดินหยกนี่ก็ดีอ่ะ
งานที่ไหน
ใช่
จะไปรู้หรอป้าแม่เล่าให้ฟังหนูจะไปรู้เรื่องเหรอแม่ไม่ได้บอก
อุ้ยมึงก็ไม่ซ่อเหรอ
ก็แม่ไม่ได้บอกแม่ก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้มันยังไม่มีใบกระดาษมาเลยเห็นแม่พูด
แม่ถั่วบดอยู่นะ
เออป้านี่
อยู่ในกล่อง กระดับข้างบนนู่น
แม่เขาเล่าเขาก็เล่าแบบอันนั้นไง
เล่าเฮียนเฮียน
แล้วหนูก็เลยบอกโอเคหนูก็บอกว่าดีด้วยที่มันได้แล้วจะได้ไม่ต้องอันนั้นกับมัน
ไหนวะ
กระป๋องน้อยๆดูเลาะมืออันดูขอแขนมึงนะนะ เออมีเท่านั้นแหละบ่ทันได้บดไว้ เอามีสี่คำเอามาใส่ซ้ำนั่นกับพ่อดอกเอา มาแสบบาดหลัง แม่กินคำหนึ่งให้ยกให้นะเอาสี่คำที่เหลือนะ มากินปิดท้ายก่อนลูกแย่งกินแล้ว
ยายบีเอ้ยกินกินกินอยู่นั่นนะ
ให้กูคายเหรอ
มันกินอิ่มแล้ว <laughs> มันกินอิ่มแล้วกินกินอยู่นั่นมันมา
ใช้กูคายออกเหรอ
หนูจะหันมาอยู่
อืม
เจ้า
วันเสาร์นี้หนูทำงานนะ เลิกบ่ายสอง
เลิกบ่ายสองกูก็ไม่ไปแล้วป่า ไปสบยุงเหรอ
7 โมงถึงบ่ายสอง
ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ กินแบบชุลมุนวุ่นวายซะเหลือเกิน